หนูเกมสำหรับหนูค่ะพอใจมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ชนะเกมนี้ค่ะ
สั้นแค่นี้เองเหรอ กับภาพรวมโดยทีมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ทุกคนช่วยกันดีแล้วก็เล่นดีมากเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบพี่เขาช่วยกัน แล้วก็แบบ support ทุกคนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณที่เชียร์นะคะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ในสนามหน้าค่ะ แบบว่าทุกๆในสนามเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆแมตช์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ก็ถือว่าวันนี้เราทำทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีค่ะวันนี้เราใช้เวลาในการประชุมค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดค่ะก็ทำการบ้านมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดของเราก็ทำวันนี้วันนี้ก็คือคือเราก็เล่นอยู่ในเกมของเราด้วยค่ะ
อืมยูฟ่าล่ะคะวันนี้หนูโชว์ฟอร์มดีเลยค่ะ
ค่ะก็หนูเอ่อภาพรวมของทีมหนูรู้สึกว่าทีมค่อนข้างที่ดีขึ้นมากๆแล้วก็ตั้งแต่ตอนพี่นิกลงไปตั้งแต่ทั้งทั้งขอชมตัวเซตทั้งสองคนเลยนะคะคือพี่ๆเขาแบบความคิดหลากหลายเซตแบบทำทำให้พวกเราตีตีง่ายมากค่ะมันทำให้เกมเกมเราเปลี่ยนแล้วก็เราก็พยายามรับช่วย cover follow แบบช่วยพี่ๆให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็คือวันนี้คือมันคือเราผิดพลาดในเกมก็จริงแต่ว่าเราเราแก้ข้อผิดพลาดได้เลยมันก็เลยทำให้เราแบบกลับมาได้เร็วค่ะ
น้องนิกคะชัยชนะเกมนี้มันมีความหมายกับทีมมากน้อยแค่ไหนกับบรรยากาศที่ผ่านมาสองวันก่อน
อืมจริงๆชัยชนะนัดนี้คือมันมีความหมายสำหรับเรามากๆนะคะเพราะว่าเราเราตั้งใจว่าเราอยากชนะเป้าหมายของเราก็คือจริงๆเราอยากชนะสนามละสองเกมถูกไหมคะเกมที่ผ่านมาเนี่ยคือมันเกือบคือมันเกือบแล้วจริงๆแต่ว่าพอเกมเนี้ยเราทำได้อะเรารู้สึกว่าเหมือนเราปลดล็อกแล้วเรามีเราได้เกมแรกแล้วเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วทั้งในทีมเนี่ยก็คือมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะแพ้แต่เราไม่เคยเสียความมั่นใจไม่เคยท้อเพราะว่าเกมวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะชนะเราก็คือเราเอาชนะได้วันนี้แล้วหนูคิดว่าในเกมต่อๆไปมันต้องมีชัยชนะเพิ่มขึ้นมากแน่นอนค่ะ
ยูฟ่าทิ้งท้ายถึงแฟนๆที่ยัง support เราอยู่ตลอด
ค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะที่เอ่อดูทั้งในสนามแล้วก็ทางบ้านด้วยก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราแบบหนูคิดว่าทุกคนต้องกรี๊ดลั่นบ้านแน่นอนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแมตช์ต่อไปก็ไม่ว่าใครจะเล่นหรืออะไรยังไงก็อยากให้ติดเอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออจบจบจบ
ก็เกมที่เพิ่งจบไปนะคะ หนูก็แบบอยากชื่นชมน้องๆสองคนเอ่อยูฟ่าแล้วก็ใครนะ เฟิร์น <laughs> ยูฟ่ากับเฟิร์นสองคนนี้คือแบบว่าทำดีมากๆ คือแบบว่าน้องแบบกล้าเล่นกล้าแสดงความแบบมั่นใจ แล้วก็แบบเวลาได้แต้มก็โชว์ performance ออกมาได้เต็มที่มากๆ หนูก็มีหน้าที่คอย support น้องอย่างเต็มที่ หนูก็ขอบคุณน้องมากๆที่วันนี้สามารถสู้จนชนะได้ค่ะ
มีความหมายกับทีมหรือว่าเรามากน้อยแค่ไหนคะชัยชนะนัดสุดท้ายของสนามแรกนี้
หนูว่ามีความหมายมากๆเลยคือแบบเรามาแข่งสี่แมตช์ที่นี่คือเราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแล้วแมตช์เนี้ยเราเก็บชัยชนะได้แล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วยหนูว่ามันสร้าง confidence ให้เรามากๆเลยที่ที่จะ มีเอ่อที่จะเล่นต่อใน next week ค่ะ
โค้ชคะพูดถึงเกมที่เพิ่งจบลงไป โค้ชมองไงคะ
ครับผมก็ดีใจนะครับเหมือนกับทุกคนนะครับกับเด็กๆนะครับแล้วก็ แสดงความชื่นชมยินดีกับเด็กๆทุกคนแล้วก็ รวมทั้งทีมสตาฟโค้ชนะครับ เราน่าจะดีใจกันทั้งสมาคมนะครับเพราะว่าพวกเราก็พยายามอย่างมากนะครับในการที่จะพยายามที่จะให้ได้ชัยชนะแล้วก็ ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับสำหรับการเตรียมตัวที่จะแข่งขันในเกมนี้นะครับเพราะว่าในสามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเกือบจะทำสำเร็จเราเกือบจะทำได้ในในหลายๆเซตแต่เรายังทำไม่ได้ในวันนี้เนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่ พวกเราเนี่ยครับพยายามที่จะ ทำในเรื่องที่มันยากนะครับเพราะว่าเรารู้ดีนะครับว่าเส้นทางที่เราอยากจะเดินไปเนี่ยมันมันเหมือนภูเขาที่สวยงามอยู่ข้างบนเรามองไกลๆแล้วมันสวยแต่จริงๆแล้วในระหว่างเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปภูเขาที่สวยงามเนี่ยมันมีขวากหนามเยอะมากเรามันไม่ได้สวยเลย <laughs> อย่างที่เหมือนภาพที่เห็นแล้วการที่เราเดินขึ้นไปถึงวันนี้สำหรับเป็นชัยชนะแรกเนี่ย นะของพวกเราเนี่ยมันก็ได้พบว่ากว่าที่จะมาถึงตรงนี้มันก็มีขวากหนามมีอุปสรรคเยอะมากแต่ที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยไม่ได้ท้อแท้แล้วก็ไม่ได้ท้อถอยอันนี้ก็เป็นพลังใจที่สำคัญนะครับแล้วก็ ความพยายามความเพียรพยายามที่จะได้เรียนรู้นะข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขอันนี้ผมก็ชื่นชมนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนนะครับพร้อมกันนี้พวกเขาหลายคนก็มีกำลังใจที่ดีนะถึงแม้ว่าอาจจะแพ้มาสามเกมที่มันไม่ได้ชัยชนะเลยก็ก็คงจะมีความเครียดความกดดันเยอะแต่ คือพวกเขาก็ได้กำลังใจที่ดีจากแฟนๆกีฬาแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเขาถึงแม้ว่าเขายังยังจะเล่นแพ้ไม่ไม่ได้ประสบชัยชนะนะครับแต่ว่าความพยายามของพวกเขาเนี่ยมันมีมากมันก็ต้องได้รับการสนับสนุนในกำลังใจที่ดีต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอล ทั้งทุกท่านนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วที่มาอยู่ที่ปักกิ่งรวมทั้ง คนไทยที่อยู่ในปักกิ่งที่มาเชียร์พวกเรานะครับหรือแม้กระทั่งคนไทยบางท่านที่บินมาเชียร์ในสนามปักกิ่งเลยก็ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้พวกเราพวกเราได้รับกำลังใจอย่างดีมากรวมทั้งทางทางสถานทูตไทยนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนได้ ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น แล้วก็ดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดี มีอาหารไทยมาให้พวกเราก็ได้รับขวัญและกำลังใจดีมาก รวมทั้งก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ แล้วก็ทางกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอนะครับ ในทุกๆวันท่านก็ได้ส่งกำลังใจมาให้พวกเราในการที่จะพยายามที่จะแข่งขันให้ดีที่สุดนะวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราได้ปลดปล่อยในในหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนอยากจะได้ในวันนี้มันก็คือเรื่องของ confidence เรื่องของความเชื่อมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬาใหม่ๆที่ได้ลงมาเล่นเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ยากแล้วก็หนักมาก ซึ่งพวกเขาก็กำลังที่จะเรียนรู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไป ผมคิดว่าวันนี้ เราจะ ต้องขับเคลื่อนพวกเขาต้องช่วยสนับสนุนผลักดันพวกเขาให้ก้าวไปต่อไปในในสนามหน้าในอีเวนต์หน้าแล้วก็อีเวนต์ต่อๆไปนะครับ ยังมีนักกีฬาของเราอีกหลายคนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองจากเกมการแข่งขันนี้นะครับ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการพัฒนาแต่ตอนนี้ทุกคนก็ช่วยเหลือกันในการฝึกซ้อมและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคน ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคน รวมทั้งขอบคุณ แฟนๆกีฬาทุกท่านนะพร้อมกับกรรมการบริหารสมาคมและท่านนายกสมาคมทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะพวกเราก็จะพยายามก้าวเดินต่อไป และก็พยายามทำให้ดีที่สุดในสนามหน้าและก็สนามต่อไปนะครับ
เลยคะเป็นยังไงคะกับเกมที่จบลงไปคะ
อ๋อก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกของหนู แล้วก็เป็นการเล่น วี เอ็น แอล ครั้งแรกของหนูด้วยค่ะ
อ่า เรากลับมาช่วยทีมแบบเหมือนทันเวลาเลย
<laughs> ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็รีบรักษาตัวเองให้หายเนื่องจากหนูมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าระหว่างฝึกซ้อมค่ะ แต่ก็รักษาจนหายแล้วก็กลับมาช่วยทีมทันในนัดสุดท้ายก็ดีใจด้วยค่ะที่คว้าชัยชนะกลับมาได้
เกมนี้สำคัญไหมคะสร้างความมั่นใจให้กับหนูแล้วก็ทีมมากน้อยแค่ไหนคะ
เออ หนูก็มีความมั่นใจมากนะคะ เพราะว่าแบบหนูก็อยากเล่นนะคะแบบว่า <laughs> ไม่ได้ลงเล่นทั้งสามแมตช์แต่พอได้ลงเล่นแล้วหนูก็พยายามเต็มที่มากๆค่ะ แล้วพอแบบว่าเราเต็มที่แล้วแบบทำให้แบบว่าทีมชนะอะไรเงี้ยเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแบบ แล้วก็พวกพี่ๆก็ช่วย support หนูแบบคอยแนะนำสอนหนูตลอดค่ะ ก็ไม่ได้กดดันตัวเองมาก ในแมตช์นี้นะคะ
ฝากขอบคุณแฟนๆเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดค่ะ
อ่าก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนที่มาเชียร์ทั้งในสนามหรือว่าที่ประเทศไทยนะคะ ก็ขอบคุณที่ เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดถึงแม้นัดแรกๆ พวกเราจะยังคว้าชัยชนะไม่ได้แต่ว่า แมตช์นี้พวกเราก็คว้าชัยชนะมาได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์เราค่ะ